เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 961 จะมีวิชากระบี่ที่แกร่งกล้าถึงเพียงนี้ได้อย่างไร คลื่นบนลานสัประยุทธ์ประกายไฟพุ่งผ่านทั่วทุกพื้นที่ กระบี่โบราณปะทะเข้ากับกรงเล็บพยัคฆ์ภายใต้แรงกดข่มมหาศาลที่ถาโถมเข้าหากันเอง ยิ่งเมื่อมีโล่พลังงานป้องกันไว้คนทั้งสองก็ไม่ได้เก็บงำฝีมืออีกต่อไประเบิดพลังของตนออกมาอย่างเต็มที่ทันที สองพลังโจมตีเข้าใส่กันอย่างไม่หยุดยั้ง เว่ยหูออกหมัดพยัคฆ์อย่างสุดกำลัง และเห็นได้ชัดว่าอยู่เหนือกว่าซูเย่ขั้นหนึ่ง ในระหว่างการปะทะกันซูเย่ลอบมองหาโอกาสที่ดีที่สุดในการโจมตี เพราะอย่างไรเสียอีกฝ่ายก็เป็นถึงยอดปรมาจารย์แก่นสาม แม้จะมีพลังจิตขั้นสูงสุดคอยช่วยเหลือทำให้พลังการต่อสู้ของเขาเกือบทัดเทียมกับเว่ยหูได้แต่มันยังคงไม่เพียงพอที่จะเอาชนะอีกฝ่ายได้อยู่ดี ดังนั้นเขาจำเป็นต้องมองหาโอกาสการโจมตีที่ดีที่สุดและสยบคนตรงหน้าในคราวเดียว นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับยอดยุทธผู้แข็งแกร่ง ตึง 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 เสียงออกกระบวนท่าต่อเนื่องดุจห่าฝนถาโถมลงมา โดยฉับพลันซูเย่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หนึ่งแสงคมกระบี่ปราบ14รัฐ เมื่อเห็นจุดอ่อนที่เว่ยหูเผยออกมาจากการโจมตีเต็มรูปแบบซูเย่ไม่คิดลังเลแม้แต่น้อยชักกระบี่ของเขาออกมาในทันที ชิง เสียงคมกระบี่ดังขึ้น ฝูงชนยังไม่ทันได้ตื่นตกใจสายตาของพวกเขาก็เห็นลำแสงกระบี่รูปกากบาทสีม่วงทองซัดเข้าที่หน้าอกของเว่ยหูจากด้านหน้าโดยตรงแล้ว ทว่า ต้านทานได้ เว่ยหูต้านทานได้ ดูสิแสงกระบี่ของซูเย่กระชากเว่ยหูไม่ได้เลยแล้วไปกว่านั้นเว่ยหูยังคว้ามันด้วยกรงเล็บอีก เสียงอุทานดังขึ้น ทุกคนหันมองตามทันที เมื่อเห็นภาพคมกระบี่กำลังฟาดฟันใส่เว่ยหูฝูงชนก็แทบจะหัวใจหยุดเต้นไปพร้อมๆกัน แต่พอเห็นว่าแสงกระบี่สีม่วงทองถูกกรงเล็บพยัคฆ์คว้าจับไว้หัวใจของทุกคนก็กลับมาเต้นอีกครั้ง ต่างคนต่างสูดลมหายใจเข้าลึก ในตอนนี้เอง กึกเสียงหนึ่งดังขึ้น ภายใต้ความสนใจของผู้ชมเว่ยหูใช้กรงเล็บของเขาจับลำแสงกระบี่รูปกากบาทสีม่วงทองแล้วบดขยี้มัน ทุกคนยกยิ้มเว่ยหูก็ยังคงเป็นเว่ยหูอยู่วันยังค่ำยอดอัจฉริยะแห่งรุ่นไม่ได้เป็นแค่คำพูดเพียงลมปาก ทว่าเมื่อทุกคนคิดว่าเว่ยหูจะโจมตีกลับเสียงของซูเย่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง อานสีเงินสะท้อนภาพอาชาขาวพุ่งทะยานดุจดั่งดาวตก ซุ้มเสียงลุ่มลึกดังแผ่วเบา ฟึบ ก่อนจะดังออกไปให้ทุกคนได้ยิน ทั้งร่างของซูเย่กลายเป็นลำแสงสีม่วงทองในขณะที่ลำแสงกระบี่ไม้กางเขนถูกเว่ยหูบดขยี้เขาก็พุ่งทะยานตรงไปที่ตำแหน่งของเว่ยหู อีกฝ่ายรีบรุดถอยหนี ทันทีที่ซูเย่โจมตีลงไปกรงเล็บทั้งสองของเว่ยหูพลันกางออกและยื่นไปข้างหน้าต้านรับกระบี่ยาวในมือของซูเย่โดยตรง เป็นการโจมตีที่รุนแรงอะไรเช่นนี้ ด้านนอกสนามผู้อาวุโสและนักบวชในชนเผ่าต่างมองตาไม่กระพริบ พวกเขาเป็นลูกหลานของชนเผ่าโบราณเป็นคนที่หลงเหลือมาจากหมู่บ้านในสนามรบโบราณ บนโลกจะยังมีวิชากระบี่แบบไหนที่พวกเขาไม่เคยเห็นอีก แต่แล้วในวันนี้ทักษะการโจมตีของซูเย่ได้ทำให้ทุกคนตกใจอย่างสุดขีด มีวิชากระบี่ที่แกร่งกล้าถึงเพียงนี้ได้อย่างไร ฉันไม่เคยเห็นวิชากระบี่ที่ดุร้ายและเด็ดขาดขนาดนี้มาก่อน นี่ไม่ใช่วิชากระบี่โบราณฉันคิดว่าซูเย่น่าจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเอง ไม่ใช่แค่ความชำนาญในกระบี่เท่านั้นแต่ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาก็น่ากลัวมากเช่นกันฉันสังเกตวิธีการต่อสู้ของเขามาตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ พบว่าทุกการเคลื่อนไหวและทุกกระบวนท่าที่เขาใช้นั้นไม่ว่าจะจากมุมของการโจมตีความเร็วความแข็งแกร่งหรือการเชื่อมต่อระหว่างการเคลื่อนไหวมันสมบูรณ์แบบมาก เขาเก่งมากจริงๆพอจับจุดอ่อนได้ก็เริ่มโจมตีโต้ตอบทันทีแถมการปรับตัวระหว่างการต่อสู้ก็นับว่าน่าสะพรึงกลัวไม่น้อยแต่เว่ยหูเองก็ฝึกฝนมาจากสนามรบ การโจมตีระดับนี้ยังไม่เพียงพอที่จะสยบเขาลงได้ถ้าซูเย่ไม่มีกระบวนท่าที่แข็งแกร่งกว่านี้เขาจะต้องเป็นปราชัยอย่างแน่นอน ใช่แล้ว ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย อีกทางด้านหนึ่งเจ้าสำนักก็พยักหน้าเห็นด้วย ทุกคนต่างอยู่ในขั้นราชันยุทธพวกเขาสามารถมองทะลุสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างทะลุปรุโปร่ง เพียงแต่ว่าพวกเขาประเมินซูเย่ต่ำเกินไป 19 ฆ่าคนพันลี้ไม่รั้งรอ ทันทีที่กระบวนท่าที่สองถูกสกัดกั้นซูเย่ก็ใช้ออกด้วยกระบวนท่าที่สามทันทีไม่มีแม้แต่โอกาสให้เว่ยหูได้โต้กลับ บึ้ม กระบวนท่าที่3ระเบิดออกมาหลังจากต้านทานการโจมตีรุนแรง2ครั้งแล้วเว่ยหูก็ไม่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเท่าซูเย่อีกเขาเริ่มก้าวถอยหลังไป2ก้าว แม้ว่าจะเป็นเพียง2ก้าวสั้นๆแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ซูเย่บุกโจมตีได้อีกครั้งหนึ่งร่างร่วมศึก3,000 ลี้หนึ่งกระบี่ดั่งหมื่นแม่ทัพ ขณะที่เว่ยหูถูกฟาดฟันจนถอยร่นไปไอพลังปราณจำนวนมากที่พุ่งออกมาจากกระบี่ทองสำริดโบราณในมือของซูเย่ซึ่งควบแน่นเป็นกระบี่พลังงานขนาดใหญ่ก็โจมตีเข้ามาอย่างรวดเร็ว ลำแสงกระบี่ขนาดใหญ่ที่มีแรงกดดันอันน่าสะพรึงกลัวได้ฟาดลงมาอย่างแรง คมเขียวออกจากฝักปราบชบาประดับท้องฟ้าสีครามด้วยดวงดาว แสงกระบี่ขนาดใหญ่ยังไม่ทันตกลงมาร่างกายที่ล้อมรอบด้วยแสงพลังงานสีม่วงทองพลันพุ่งตรงไปเบื้องหลังเว่ยหูพร้อมกับกวัดแกว่งกระบี่ยาวในมือของเขา ชั่วพริบตาบงกฎพลันปรากฏออกมาจากความว่างเปล่า ทั้งหน้าและหลังกระบี่หนึ่งเล่มและดอกบัวหนึ่งดอกปะทะกับเว่ยหูในเวลาเดียวกัน พยัคฆ์คำราม เว่ยหูตะโกนออกมาทันทีที่เสียงนั้นดังขึ้นพลังงานที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาจากร่างกายและเปลี่ยนเป็นเสือขาวตัวใหญ่คำรามขึ้นท้องฟ้า เสียงคำรามก่อให้เกิดคลื่นเสียงอันน่าอัศจรรย์แต่ถึงอย่างนั้นเมื่อสัมผัสกับแรงกระแทกอันหนักหน่วงบนแสงกระบี่ขนาดใหญ่ที่ซูเย่ได้ปลดปล่อยออกมามันก็แตกเป็นเสียงในทันที ทว่าตอนนี้เอง เว่ยหูเผลอคิดว่าในที่สุดเขาก็สามารถทำลายการโจมตีของซูเย่ได้ อาทิตย์จันทราดาราการกระบี่เรียงราย 28 แดนกะส่องประกายในอุทร พยัคฆ์ขาว เสียงของซูเย่ดังมาจากท้องฟ้าอย่างแผ่วเบาหลังจากนั้นเสือขาวที่ดุร้ายและทรงพลังก็กระโดดลงมาจากฟ้าคำรามไปทางเว่ยหู คำราม เว่ยหูไม่มีท่าทีหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเสือขาวและเสียงคำรามพลังงานในร่างกายของเขาปะทุขึ้นมาในทันทีก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสือขาวเช่นกันแล้วจึงพุ่งขึ้นไปประจันหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรง เมื่อเห็นฉากนี้ผู้ชมโดยรอบอดที่จะอุทานออกไม่ได้ ไม่มีใครคาดคิดว่าคนสองคนที่ความแข็งแกร่งแตกต่างกันมากจะสามารถต่อสู้มาจนถึงระดับนี้ได้ เว่ยหูยอดเป็นถึงปรมาจารย์แก่นสามแต่เขากลับถูกซูเย่ไล่ต้อนมาถึงขนาดนี้ เฮือก ซูเย่คนนี้มีกระบวนท่าการโจมตีมากมายขนาดนี้เลยเหรอ การโจมตีครั้งนี้เปลี่ยนไปมากตอบโต้ไม่ทันเลย ฝีมือของเขาแข็งแกร่งมากจริงๆแข็งแกร่งมากๆด้วย ชนเผ่าโบราณเกือบทุกคนต่างประหลาดใจเป็นอย่างมาก พลังของซูเย่นั้นเกินไปจากที่หลายคนคาดไว้มากจริงๆ ทว่าฉากในวินาทีต่อมานั้นได้เปลี่ยนจากความประหลาดใจเป็นความตกใจอย่างสมบูรณ์ พวกเขาเห็นเพียงเสือขาวยักษ์สองตัวปะทะกันและเสียงของซูเย่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง หวังเพียงคมกระบี่ฟาดฟันบุกเบิกดินแดนให้ประเทศชาติ ทันทีที่คำร่ายออกมาลำแสงกระบี่สีขาวนวลพลันปะทุขึ้นจากกระบี่ทองสำริดโบราณในมือของซูเย่อย่างไร้ความปราณีเขาฉวยโอกาสในตอนที่เว่ยหูเปลี่ยนพลังให้เป็นเสือขาวและไร้การป้องกันโจมตีไปยังหน้าอกของอีกฝ่ายทันที พลังอันเฉียบคมนี้ราวกับว่าสามารถตัดผ่านมิติได้มันทำให้เว่ยหูผู้กล้าหาญยังต้องสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุมได้ นี่คือวิชากระบี่ที่สังหารยอดปรมาจารย์ได้ และยอดปรมาจารย์แก่นสามก็ถือว่าเป็นยอดปรมาจารย์เช่นกัน ผมชนะแล้ว เมื่อแสงกระบี่อันคมปราบโจมตีหน้าอกของเว่ยหูมันก็หยุดชะงักไปอย่างกระทันหันหาได้ทำร้ายเว่ยหูแม้แต่นิดเดียว กลางอากาศ ซูเย่ยิ้มเล็กน้อยเก็บกระบี่กลับคืน เสือขาวตัวใหญ่สองตัวที่พัวพันกันหยุดนิ่งและหายตัวไปพร้อมๆกัน ออมมือแล้ว ซูเย่เก็บกระบี่โบราณไปอย่างเงียบๆประสานมือของเขาให้เว่ยหู ฉันแพ้แล้ว ใบหน้าของเว่ยหูบิดเบี้ยวหน้าเกลี้ยนแต่เขาไม่ได้แก้ตัวใดๆเอ่ยยอมรับความพ่ายแพ้ของเขาโดยตรง ฉันประเมินนายต่ำไปคิดไม่ถึงว่าขั้นก้าวอย่างนายจะมีพลังการสู้ถึงขั้นนี้ฉันตาไม่มีแววเองณขณะนี้ทุกคนในกลุ่มผู้ชมตกต่างตะลึงในวินาทีก่อนที่จะรู้ว่าเว่ยหูพ่ายแพ้นั้นทุกคนยังคงเชื่อมั่นว่าเว่ยหูจะชนะอย่างแน่นอน แต่ผลลัพธ์นี้ความพ่ายแพ้นี้มาอย่างกระทันหัน อัจฉริยะรุ่นเยาว์ของชนเผ่าสมัยโบราณกลับตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เช่นนี้ นี่มันเกินไปแล้ว แน่นอนว่านอกจากความตื่นตกใจในผลลัพธ์ ทุกคนก็หันความสนใจไปที่ซูเย่โดยไม่รู้ตัว พวกเขาคิดไม่ออกจริงๆว่าชายหนุ่มจากโลกสมัยใหม่วัย 20 คนนี้จะแสดงฝีมืออันยอดเยี่ยมขนาดนี้ได้อย่างไร ในเมื่อการฝึกฝนแบบโบราณทั้งหมดหายสาบสูญไปและไม่มีพลังปราณเพียงพอที่จะดูดซาบหรือฝึกฝน ทำไมเขาถึงมีกระบวนท่าที่งัดออกมาใช้ได้ไม่รู้จบ ระหว่างที่ทุกคนกำลังตกใจหัวหน้าชนเผ่าก็นำโล่พลังงานออกไป ซูเย่ หัวหน้าชนเผ่าเดินเข้าไปหาซูเย่ด้วยฝีก้าวอันรวดเร็วพลางเอ่ยถามด้วยความสงสัยตอนนี้ผู้ฝึกยุทธในโลกภายนอกและบนโลกเป็นเหมือนกับนายหรือเปล่า แค่ผมเท่านั้น ซูเย่ส่ายหัวและกล่าวแม้ว่าจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าผมมากมายแต่ประสิทธิภาพการต่อสู้ที่แท้จริงของพวกเขานั้นไม่แข็งแกร่ง เพราะพวกเขาสูญเสียวิธีการฝึกฝนแบบดั้งเดิมไปแล้วและส่วนใหญ่ฝึกฝนกันด้วยวิธีการฝึกทางลัดแม้ว่าความเร็วในการฝึกฝนจะรวดเร็วแต่ทุกครั้งที่ทะลวงขั้นเพียงข้ามขีดจำกัดล่างเท่านั้น หัวหน้าชนเผ่าตกตะลึงไปครู่หนึ่งด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนคนอื่นๆต่างก็ส่ายหัวแล้วความตกใจก็หายไปในเวลานี้ ฉันจำที่นายบอกได้ว่าตอนนี้ผู้ฝึกยุทธทั้งหมดจากโลกภายนอกรวมตัวกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ นายบอกฉันได้ไหมว่ามีคนกี่คนที่รวมตัวกันในโลกภายนอกแล้วพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน หัวหน้าชนเผ่าเอ่ยถาม ทหารกว่า3 ล้านนาย ซูเย่เอ่ยปากตอบกว่า 90% อยู่ต่ำกว่าขั้น 9 รวมถึงประเทศอื่นๆมีผู้ฝึกยุทธขั้น 9 มากกว่า 160 คนยอดปรมาจารย์แก่น 1 แก่น 2 มี 80 คนยอดปรมาจารย์แก่น 3 มี 15 คนและราชันยุทธอีก 7 คน แค่นี้เหรอ สมาชิกชนเผ่าโบราณต่างตกตะลึง แม้ว่าจะมีจำนวนมากแต่ 99% ของพวกเขาแทบจะไม่มีประโยชน์ หัวหน้าชนเผ่าส่ายหัวพลางถอนหายใจเฮ้อมีคนน้อยเกินไปที่จะมีบทบาทสำคัญในสนามรบถ้าเราลดประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาลง ไม่ใช่แค่หัวหน้าชนเผ่าแต่ทุกคนในชนเผ่าต่างส่ายหัวและถอนหายใจ พวกเขาคิดไม่ถึงว่าผู้ฝึกยุทธจากโลกภายนอกจะอ่อนแอขนาดนี้ แล้วแบบนี้จะทำอย่างไรดี ใบหน้าของซูเย่เคร่งขรึมลง ผู้คนภายนอกไม่สามารถเทียบกับชนเผ่าโบราณที่หลงเหลือนี้ได้จริงๆหากคิดจากความแข็งแกร่งของการต่อสู้และประสบการณ์การต่อสู้ที่แท้จริง อันที่จริงไม่น่าแปลกใจเลยความเข้มข้นของพลังปราณของโลกภายนอกคือ1 ใน 10ของที่นี่และความเข้มข้นของพลังปราณบนโลกมีอยู่ที่1 ใน 100มันเป็นการยากที่จะฝึกฝนอยู่แล้ว ซูเย่กล่าว 1% ทุกคนในชนเผ่าตกตะลึงมันค่อนข้างหายากที่จะสามารถฝึกฝนได้ถึงในระดับนี้ด้วยความเข้มข้นของไอปราณเพียง1 ใน 100ในเมื่อพวกเราไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนพวกมนุษย์กิ้งก่าผมจึงต้องตรวจสอบรายละเอียดของศัตรูรู้เขารู้เราเพื่อจัดการกับมันได้ ซูเย่พูดต่อ หัวหน้าชนเผ่าพยักหน้าอย่างจริงจังและกล่าวนายได้พิสูจน์แล้วว่านายมีพลังมากพอที่จะปกป้องตัวเองและฉันจะไม่หยุดนายอีกแต่ก่อนที่จะออกเดินทางฉันจะบอกจุดอ่อนที่ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนของมนุษย์กิ้งก่าให้ เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 962 ศึกษาวิชามายาโบราณ จุดอ่อนที่ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนงั้นเหรอครับ ซูเย่ฉงนใจ ใช่ หัวหน้าชนเผ่าพยักหน้าและอธิบายต่อเหตุผลที่พูดอย่างนี้ก็เป็นเพราะเราได้เรียนรู้ว่าจุดอ่อนนี้ไม่เป็นอันตรายต่อพวกมันมากนักและมันสามารถหลีกเลี่ยงได้อย่างง่ายดาย จุดอ่อนอะไรครับ ซูเย่ถาม เขาเชื่อว่าตราบใดที่มันยังมีจุดอ่อนก็จะสามารถดึงความได้เปรียบนั้นมาใช้ได้ ในโลกนี้ไม่มีจุดอ่อนที่ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนต่อให้คู่ต่อสู้สามารถหลีกเลี่ยงจุดอ่อนของตัวเองแต่เขาก็สามารถไล่บี้จุดอ่อนของคู่ต่อสู้ได้ จากการสังเกตการเป็นเวลาหลายพันปีเราพบว่าพวกมนุษย์กิ้งก่าไม่เคยโจมตีตอนเที่ยงหลังจากลองตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วเรายืนยันได้ว่าพวกมันกลัวความร้อน หัวหน้าชนเผ่ากล่าวเสริมแม้ว่าความแข็งแกร่งของนายจะไม่ได้อ่อนด้อย แต่หากพบเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างการสำรวจ นายสามารถใช้จุดอ่อนนี้ของพวกมันเพื่อหาโอกาสในการหนีกลับมา ฉันจะส่งคนไปคอยลาดตระเวนและสำรวจทุกวันตราบใดที่นายเข้าสู่เขตการเฝ้าระวังของชนเผ่าฉันก็สามารถปกป้องนายให้ปลอดภัยได้ ขอบคุณมากครับ ซูเย่ประสานมือขอบคุณอีกฝ่ายทันที สิ่งนี้มีประโยชน์กับเขามากมนุษย์กิ้งก่ากลัวความร้อนสินะสิ่งนี้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของมนุษย์กิ้งก่าเพราะพวกมันเป็นสัตว์เลือดเย็นกลัวความร้อน ในเมื่อนายเป็นคนชนเผ่าจีนของเราเราก็ต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้นายปลอดภัย หัวหน้าชนเผ่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดต่อก่อนที่จะออกเดินทางฉันจะสอนวิชาที่จะช่วยรักษาชีวิตให้นาย อะไรเหรอครับ ซูเย่ถามด้วยความประหลาดใจ วิชาโบราณน่า หัวหน้าชนเผ่ากล่าวในเมื่อนายบอกว่าการฝึกฝนแบบโบราณส่วนใหญ่สูญหายไปฉันก็คิดว่าผู้ที่ศึกษาวิชามายาโบราณก็คงมีไม่มาก และคงจางหายไปในสายธารแห่งกาลเวลาด้วยฉันส่งมอบมันให้กับนายก็ถือเป็นการสืบทอดต่อไปไว้กับชาวจีน ในเวลานี้มีวิชาภาพลวงตาเพื่ออำพรางตัวตราบใดที่มีเลือดของพวกมนุษย์กิ้งก่าเราก็จะสามารถแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์ของคู่ต่อสู้ได้โดยตรงด้วยความช่วยเหลือของวิชามายาโบราณ ระหว่างพูด หัวหน้าชนเผ่ายกมือขวาขึ้นไปแตะที่คิ้วของซูเย่โดยตรง ซูเย่รู้สึกแค่ว่าอักขระแห่งพลังปราณได้แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของเขาจากนั้นการฝึกฝนและการใช้ภาพมายาโบราณก็ปรากฏขึ้นในสมองของเขาทันที วิชานี้ต้องใช้พลังจิตช่วย ซ้ำยังต้องใช้พลังจิตกระตุ้นลมปราณที่มีอยู่ในเลือดแล้วควบคุมพลังจิตให้เปลี่ยนตามลมปราณในเลือดจนกลายเป็นรูปแบบเดียวกับผู้ให้เลือดอย่างสมบูรณ์ เรื่องสืบหาข้อมูลไม่ต้องรีบร้อนไปไม่สายเกินไปที่จะไปหลังเรียนรู้วิชามายาโบราณ หัวหน้าชนเผ่าเอ่ยกำชับ ผมเข้าใจแล้ว ซูเย่เอ่ยปากตอบทันควัน ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทุกคนพลันตกตะลึง เข้าใจแล้ว หัวหน้าชนเผ่าเพิ่งส่งมอบวิชาภาพลวงตาโบราณให้แก่เขาไม่ใช่เหรอ นี่เพิ่งผ่านไปกี่วินาทีเองเขากลับเข้าใจแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันจะเป็นไปได้อย่างไรกัน อันที่จริงนายไม่ต้องรีบร้อนไปหรอก แม้ว่ากองทัพมนุษย์กิ้งก่าจะรวมตัวกันแล้วแต่ทางออกก็ถูกขวางไว้และเหลือเวลาอีก30วันไม่ต้องกังวลไปความปลอดภัยคือสิ่งสำคัญ วิชานี้ช่วยนายได้มากในการสำรวจข้อมูลแต่นายต้องไม่ตกอยู่ในอันตรายเพียงเพราะว่านายเป็นคนใจร้อน ทุกคนพูดออกมาเพื่อโน้มน้าวใจ ทุกคนคิดว่าซูเย่กังวลและต้องการรีบตรวจสอบข้อมูลจึงพูดคำพูดที่น่าตกใจเช่นนี้ออกมา เดี๋ยวนะครับ ซูเย่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มที่ขื่นขมก่อนจะรีบอธิบายผมเข้าใจมันแล้วจริงๆวิชาภาพลวงตาแบบนี้ไม่ง่ายนักที่จะเรียนรู้สำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึกพลังจิตแต่มันง่ายมากจริงๆสำหรับซูเย่ที่ระดับพลังจิตได้ทะลวงไปไกลแล้ว เป็นเพียงแค่การใช้พลังจิตเพื่อดึงข้อมูลในเลือดมาประมวลผลแสดงเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเอง อันที่จริงเมื่อฝึกพลังจิตถึงระดับหนึ่งก็ไม่จำเป็นต้องมีสื่อกลางอย่างเช่นเลือด ตราบใดที่มองเห็นอีกฝ่ายและจับลมหายใจของอีกฝ่าย ก็จะสามารถใช้วิชามายาโบราณเพื่อเลียนแบบแสดงภาพลวงตาได้โดยตรงโดยไม่ต้องมีสื่อกลางใดๆเลย ไหนมาลองดูหน่อย เว่ยหูเดินหน้าขึ้นไปกรีดเลือดที่แขนของเขาด้วยกรงเล็บเสือแล้วสะบัดเลือดหยดหนึ่งไปทางซูเย่ ซูเย่คว้ามันไว้กลางอากาศ ภายใต้การควบคุมของพลังจิตเลือดหยุดอยู่หน้าฝ่ามือของซูเย่และลอยอยู่กลางอากาศ จากนั้นเลือดก็ถูกเผาผลาญโดยพลังวิญญาณกลายเป็นไอปราณสีโลหิตที่ลอยวงเวียนอยู่รอบๆซูเย่ ภายใต้การล้อมรอบของไอปราณนี้ พื้นที่รอบๆซูเย่เริ่มบิดเบี้ยว ไม่ใช่ร่างกายแต่พื้นที่ที่ถูกครอบครองโดยพลังจิตถูกบิดเบือนและร่างกายของซูเย่ก็ถูกปิดกั้นโดยพื้นที่ที่บิดเบี้ยวไปมาเมื่อพื้นที่นั้นกลับสู่ความสงบซูเย่ที่ยืนอยู่ในที่เดิมก็ได้กลายเป็นเว่ยหู ไร้ซึ่งข้อบกพร่องให้เห็นดูแล้วเหมือนกันทุกประการ ภาพนี้ทำให้ทุกคนตื่นตกใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวนะเขาเข้าใจแล้วจริงๆเหรอ ซูเย่แข็งแกร่งเกินไปแล้วเขาจะเรียนรู้วิชามายาโบราณอย่างง่ายดายขนาดนี้ได้อย่างไร เขาเป็นอัจฉริยะ ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งเท่านั้นแต่ยังมีความสามารถในการเรียนรู้อีกด้วย เสียงดังเซ็งแซ่ไปทั่วทุกหนแห่ง ทุกสายตาที่จับจ้องไปยังซูเย่เต็มไปด้วยความตกใจอย่างไม่อยากจะเชื่อ ในเวลาไม่ถึงนาทีซูเย่กลับสามารถเรียนรู้วิชาภาพมายาโบราณได้แล้ว ไม่ต้องพูดถึงในยุคสมัยนี้ต่อให้อยู่ในสมัยโบราณความสามารถในการเรียนรู้ของเขาก็นับว่าน่าสะพรึงกลัวจนสามารถทำให้โลกตกตะลึงได้ เยี่ยมสมแล้วที่เป็นสายเลือดชาวจีน เมื่อเห็นฉากตรงหน้าผู้นำชนเผ่าก็เอ่ยชมเสียงดังและปรบมือดังลั่นทันที วิชามายาโบราณไม่ได้มีผลอะไรกับเรามากนัก แต่การที่เขาทำออกมาได้นั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆผู้นำชนเผ่ากล่าว ซูเย่พยักหน้าประสานมือแล้วขอบคุณเขาขอบคุณสำหรับคำแนะนำเหตุผลที่ผู้นำชนเผ่ากล่าวเช่นนี้เป็นเพราะวิชามายาโบราณมีข้อบกพร่องร้ายแรงแม้ว่าวิชานี้จะสามารถทำให้แปลงร่างเป็นเป้าหมายได้อย่างสมบูรณ์แต่ก็ไม่สามารถจำลองหรือเปลี่ยนไอปราณได้ กล่าวอีกในหนึ่งคือมันเป็นเพียงรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ทว่าวิชานี้เหมาะสมกับซูเย่อย่างมากเพราะซูเย่สามารถซ่อนไอปราณของเขาได้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นข้อบกพร่องร้ายแรงของมันจึงหายไป สิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือนอกจากการซ่อนไอปราณของเขาแล้วซูเย่ยังมีกายมายาที่สามารถจำลองไอปราณของเป้าหมายได้อย่างง่ายดายทำให้วิชามายาโบราณสมบูรณ์บูรณ์ยิ่งขึ้น สายตาของทุกคนรอบตัวเปลี่ยนไปเมื่อพวกเขามองไปที่ซูเย่มันเปี่ยมไปด้วยความประหลาดใจและความชื่นชม เมื่อมีความสามารถนี้นายจะไปที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ หัวหน้าชนเผ่าพูดด้วยรอยยิ้ม ซูเย่พยักหน้าก่อนที่เขาจะประสานมือให้กับหัวหน้าชนเผ่าและทุกคนรอบตัวเขาผมขอตัวก่อน ทุกคนประสานมือเป็นการตอบรับ ซูเย่หันกลับไปและออกเดินทางทุกคนมองไปที่แผ่นหลังของเขาด้วยความคาดหวัง ท่านผู้นำยังไม่ได้บอกเขาว่าจะเข้าและออกจากค่ายกลแปดทิศนี้ได้อย่างไรเลยนะครับ เสียงหนึ่งเอ่ยเตือน เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้นำชนเผ่ารีบเดินตรงไปเตรียมจะเรียกซูเย่ไว้แต่กลับพบว่าซูเย่เดินผ่านประตูเมืองไปโดยตรงราวกับไม่มีอะไรกีดขวางได้ ฉากนี้ทำให้ทุกคนที่กำลังจะเตือนซูเย่พลันตกตะลึงในทันที เกิดอะไรขึ้น นี่คือค่ายกลแปดทิศนะ ซูเย่เดินผ่านไปอย่างง่ายดายได้อย่างไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อออกจากชนเผ่า ซูเย่มุ่งหน้าไปทางกองทัพของพวกกิ้งก่าอย่างรวดเร็ว จากที่คุยมาก่อนหน้านี้ผู้คนในเผ่ากล่าวว่าฐานที่มั่นของกองทัพมนุษย์กิ้งก่าอยู่ในทิศทางนั้น อีกอย่างบริเวณที่พวกมนุษย์กิ้งก่ารวมตัวกันนั้นเป็นป่าลึกบนภูเขาที่กว้างใหญ่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งภูมิประเทศมีที่ดักซุ่มมากและมีมนุษย์กิ้งก่าคอยลาดตระเวนคุ้มกัน ซูเย่ออกเคลื่อนไหวด้วยความเร็วเต็มกำลัง ภายใต้สายตาของชนเผ่าที่มองส่งเขาซูเย่หายตัวไปในท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว หลังจากข้ามที่ราบกว้างใหญ่และปีนยอดเขาหลายยอดติดต่อกันซูเย่ก็มาถึงบริเวณที่กองทัพมนุษย์กิ้งก่ารวมตัวกัน ที่นี่เป็นป่าลึกจริงๆมันเต็มไปด้วยต้นไม้เขียวขจีจนแสงแดดเข้าไม่ถึง เนื่องจากพลังปราณที่แข็งแกร่งของฟ้าดินต้นไม้จึงเติบโตอย่างหนาแน่นและสูงมากซ้ำยังมีพื้นที่เปิดโล่งขนาดใหญ่ภายใต้ร่มเงา เวลานี้เป็นเวลาเที่ยงวันกองทัพของมนุษย์กิ้งก่ากำลังหลบอยู่ในป่าลึก ซูเย่ซ่อนไอปราณของเขาโดยสมบูรณ์แล้วตรงเข้าไปในป่าอย่างเงียบๆหลังจากเข้าไปแล้วซูเย่พลันตระหนักว่าแม้ว่าต้นไม้จะหนาทึบและเขียวชอุ่มแต่อย่างไรป่าก็คือป่าอยู่วันยังค่ำมันยังมีบางพื้นที่ที่แสงส่องไปถึงเพื่อให้พื้นที่ป่าภูเขาทั้งหมดไม่มืดมิดจนเกินไป เมื่อพลังจิตเคลื่อนไหวเริ่มตรวจสอบ พวกเวนนี่ ซูเย่รู้สึกถึงลมหายใจของพวกมนุษย์กิ้งก่าหลายแสนตัวในทันที ก่อนที่ความสนใจของซูเย่จะพุ่งไปยังกิ้งก่าตัวหนึ่งมันอยู่แยกออกไปในเขตที่อยู่นอกป่าลึกซึ่งไม่ไกลจากเขามากนัก จุดที่มนุษย์กิ้งก่าตัวนี้อยู่บริเวณชายป่าบนภูเขาและมีแสงแดดที่แรงมากภายในระยะ10 เมตรจากตัวของมัน สภาพแวดล้อมแบบนี้เหมาะสมที่จะทดสอบจุดอ่อนของพวกมันที่สุดแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้น ซูเย่ขยับเข้าไปใกล้มนุษย์กิ้งก่าตัวนั้นอย่างรวดเร็ว และมาถึงหลังต้นไม้ไม่ไกลนัก ซูเย่หยิบหินก้อนเล็กๆ 2-3 ก้อนขึ้นมาจากพื้นขว้างออกไปโดยไม่ให้เห็นหัวของเขาก่อนที่หินก้อนนั้นจะตกใส่หัวของมนุษย์กิ้งก่าที่กำลังนอนอยู่ใต้ร่มเงาใต้ต้นไม้อย่างแม่นยำมันถูกปลุกให้ตื่นทันทีมนุษย์กิ้งก่าเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆอย่างโง่งม ในเวลานี้หินอีกก้อนตกลงบนหัวของมัน มันโกรธทันทีก่อนจะผุดลุกยืนขึ้นและมองไปรอบๆอย่างไม่พอใจแต่ดันมีหินอีกก้อนลอยมาตกใส่หัวของมันอีก คราวนี้มันเห็นชัดเจนว่าหินก้อนนั้นลอยมาจากด้านหลังต้นไม้ข้างหน้ามันคงเป็นการกลั่นแกล้งจากมนุษย์กิ้งก่าตัวอื่น ฟอ มันรีบวิ่งไปข้างหน้าจนมาถึงหลังต้นไม้ทันทีทว่าทันทีที่มันวิ่งไปถึงมันก็ตกตะลึงอย่างมากเพราะสิ่งที่มันเห็นไม่ใช่มนุษย์กิ้งก่า แต่เป็นมนุษย์ ขณะที่มันกำลังจะอ้าปากคำรามและร้องขอความช่วยเหลือพลันมีแรงมหาศาลกระชากเข้าที่คอของมันแล้วขว้างออกไปร่างกายของมันโดนแสงแดดที่ร้อนระอุสาดส่องในทันที จริงด้วย ซูเย่ล็อกฝ่ายตรงข้ามด้วยพลังจิตของเขา เขาพบว่าเมื่อมันโดนแสงแดดอุณหภูมิในร่างกายที่ปกติจะเย็นก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ปราณในร่างกายของพวกมันระเหไป1 ใน 3โดยฉับพลัน ผู้นำชนเผ่าพูดถูก พวกมันจะสูญเสียกำลัง1 ใน 3หากพวกมันต่อสู้ภายใต้ดวงอาทิตย์ ถ้าหากพวกมันต่อสู้ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาเป็นเวลานานความแข็งแกร่งของพวกมันอาจลดลงอย่างเห็นได้ชัด ดีมากแล้วที่หาข้อมูลนี้ได้ท่ามกลางค่ายศัตรูซูเย่ไม่มีความคิดที่จะดำเนินการสำรวจต่อไปเขาฆ่ามนุษย์กิ้งก่าขั้น9โดยทันที จากนั้นจึงไร่มนต์วิชามายาโบราณก่อนจะแปลงร่างเป็นมนุษย์กิ้งก่าตัวนี้ ซูเย่จำลองไอลมหายใจของอีกฝ่ายหลังจากทำลายศพของมนุษย์กิ้งก่าและเบาะแสการต่อสู้จนหมดสิ้นเขาก็หันกลับไปและเดินลึกเข้าไปในป่ากว้าง